สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ฉลาดในวัยชราแหล่งรวมความรู้และเคล็ดลับเพื่อสุขภาพที่ดีสำหรับผู้สูงวัยทุกคนวันนี้เราจะมาพูดคุยเรื่องสำคัญที่หลายคนอาจคาดไม่ถึงแต่อาจเปลี่ยนชีวิตคุณได้อย่างถาวรหลายคนคิดว่าเมื่ออายุมากขึ้นการสร้างกล้ามเนื้อหรือเพิ่มความแข็งแรงเป็นเรื่องยากและต้องใช้เงินมากมายบางคนอาจหันไปพึ่งอาหารเสริมหรือของแพงเพราะเชื่อว่าดีที่สุดแต่จริงๆแล้วอาหารพื้นฐานอย่างถั่วเมล็ดแห้งที่มีอยู่ทั่วไปในครัวไทยคือคำตอบที่ทั้งง่ายถูกและได้ผลที่สุดรู้ไหมคะว่าถั่วเมล็ดแห้ง1ถ้วยให้โปรตีนสูงถึง 15 กรัม ช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อซ่อมแซมเนื้อเยื่อลดความอ่อนแรงและยังช่วยบำรุงลำไส้เพราะมีไฟเบอร์สูงมาก เหมาะกับผู้สูงวัยที่ต้องการพลังงานระยะยาวและสุขภาพดีโดยไม่ต้องลงทุนแพงถั่วยังอุดมไปด้วยแร่ธาตุสำคัญเช่นโพแทสเซียมแมกนีเซียมเหล็กที่ร่างกายต้องการทุกวันและยังช่วยลดการอักเสบเรื้อรังซึ่งเป็นสาเหตุหลักของการสูญเสียกล้ามเนื้อเมื่ออายุมากขึ้นยิ่งไปกว่านั้นการกินถั่วเป็นประจำยังช่วยป้องกันการล้มเพิ่มสมรรถภาพร่างกายและรักษาความเป็นอิสระในชีวิตประจำวันได้ยาวนานขึ้นผลการศึกษาหลายชิ้นยืนยันว่าผู้สูงวัยที่กินถั่วสัปดาห์ละ4 ครั้งขึ้นไปมีโอกาสเข้าโรงพยาบาลจากอุบัติเหตุน้อยกว่าและมีสุขภาพโดยรวมดีกว่ากลุ่มที่ไม่ได้กินวิดีโอนี้จะพาทุกท่านไปค้นพบความลับของถั่วแต่ละชนิดวิธีนำไปประกอบอาหารให้อร่อยและเคล็ดลับการกินที่ช่วยให้ได้ประโยชน์สูงสุดมาร่วมเปลี่ยนชีวิตวัยเกษียณให้แข็งแรงมีความสุขและประหยัดเงินไปพร้อมกันค่ะในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าฉันจะมาแบ่งปัน 7 อาหารโปรตีนราคาย่อมเยาที่จะช่วยให้คุณสร้างกล้ามเนื้อโดยไม่ต้องใช้เงินมากโดยเรียงลำดับจากที่เป็นประโยชน์จนถึงสิ่งจำเป็นที่สุดฉันจะอธิบายราคาที่แน่นอนของแต่ละอย่างทำไมจึงมีประสิทธิภาพมากกว่าของแพงๆและที่สำคัญที่สุดคือวิธีเตรียมตัวให้ได้ผลสูงสุดในการสร้างกล้ามเนื้ออ่านต่อไปเพราะอาหารโปรตีนที่ดีที่สุดมีราคาต่ำกว่า 20 บาทต่อ1เสิร์ฟและให้โปรตีนที่ร่างกายใช้ได้มากกว่าผลิตภัณฑ์ราคาแพงกว่า 20 เท่ามาเริ่มกันที่ข้อ 7 ปลากระป๋องให้โปรตีนครบถ้วน 23 กรัมต่อกระป๋องราคาแค่ 45 บาทต่อกระป๋องหลายคนอาจไม่ชอบปลากระป๋องแต่สำหรับผู้สูงวัยที่มีงบจำกัดและอยากเพิ่มกล้ามเนื้อปลาตัวเล็กๆเหล่านี้คือแหล่งสารอาหารทรงพลังที่เกินตัวโปรตีนของปลากระป๋องไม่ได้ดีแค่ปริมาณแต่คุณภาพยังสูงเพราะมีกรดอะมิโนครบทั้ง 9 ชนิดที่จำเป็นต่อการสร้างกล้ามเนื้อนอกจากนี้ยังอุดมด้วยกรดไขมันโอเมก้า 3 ที่ช่วยลดการอักเสบและป้องกันการสลายกล้ามเนื้อในผู้สูงวัยเมื่ออายุมากขึ้นกล้ามเนื้อจะเปราะบางต่อการบาดเจ็บจากการอักเสบและการอักเสบเรื้อรังสามารถทำลายกล้ามเนื้อได้เร็วกว่าการซ่อมแซมดังนั้นจึงสำคัญมากงานวิจัยในวารสารอเมริกัน Journal of Clinical Nutrition ระบุว่าผู้สูงวัยที่กินปลาตัวเล็กมันๆอย่างปลากระป๋องสัปดาห์ละ2 ครั้งในระยะเวลา 3 ปีจะสูญเสียกล้ามเนื้อน้อยกว่าผู้ที่กินปลาน้อยมากนักวิจัยพบว่าโอเมก้า 3 จากปลาช่วยป้องกันกล้ามเนื้อจากการถูกทำลายโดยกระบวนการอักเสบ สิ่งที่น่าสนใจคือผู้ที่กินปลากระป๋องเป็นประจำสามารถรักษาแรงบีบมือและความเร็วในการเดินได้ดีกว่าคนที่ไม่ได้กินสะท้อนให้เห็นถึงข้อได้เปรียบในชีวิตจริงปลากระป๋อง จึงเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับผู้ที่มีงบจำกัด แถมก้างปลานิ่มกินได้ช่วยเสริมแคลเซียมต่อกระดูกด้วยกระป๋องละ 45 บาท ได้โปรตีนคุณภาพเท่ากับปลาแซลมอนราคา 220 บาท อีกทั้งสะดวกเก็บได้นานไม่ต้องปรุงสามารถกินได้ทันที ปลากระป๋องช่วยให้คุณซื้อเก็บไว้ได้เมื่อมีโปรโมชั่น และมั่นใจว่ามีโปรตีนคุณภาพติดบ้านไม่เหมือนปลาสดที่เสียง่าย และต้องเก็บดีๆ ลองนำปลากระป๋องมายีทาขนมปังโฮลวีตกับอะโวคาโดมะนาว และสมุนไพรหรือใส่ในสลัดพาสต้าถ้ากังวลเรื่องกลิ่นลองคลุกกับไข่เจียวทำเป็นมื้อเช้าโปรตีนสูงทานกับแครกเกอร์และซอสพริกหรือปั่นในน้ำสลัดซีซาก็ได้ความสม่ำเสมอสำคัญมากแม้จะกินแค่สัปดาห์ละ1กระป๋องก็ยังเสริมกล้ามเนื้อได้ดีถ้าปลากระป๋องให้โปรตีนครบถูกราคาของถัดไปให้สารอาหารสำคัญไม่แพ้กัน ชีสกระท่อมคอตเทจชีสให้โปรตีน 24 กรัมต่อถ้วยราคาประมาณ 85 บาท ต่อกระปุก 450 กรัมแม้ชีสกระท่อมจะดูเป็นของเก่าแก่แต่สำหรับผู้สูงวัยที่ต้องการสร้างกล้ามเนื้อแบบประหยัดนี่คือหนึ่งในโปรตีนที่ดีที่สุดจุดเด่นอยู่ที่โปรตีนเคซีน ซึ่งย่อยช้าให้กรดอะมิโนอย่างต่อเนื่องนานหลายชั่วโมง เพราะเมื่ออายุมากกล้ามเนื้อจะใช้โปรตีนได้น้อยลงการได้รับกรดอะมิโนอย่างต่อเนื่อง จึงสำคัญ เคซีนช่วยแก้ปัญหา anabolic resistance หรือการที่กล้ามเนื้ออายุมากตอบสนองต่อโปรตีนได้น้อยลงนักวิทยาศาสตร์ เปรียบเทียบเหมือนการจิบน้ำทั้งวันดีกว่ากระดกทีเดียว เพราะร่างกายดูดซึมโปรตีนได้ทีละน้อยการปล่อยเคซีนช้าๆทำให้ไม่มีโปรตีนสูญเปล่าแม้ไม่ได้ออกกำลังกายงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยมคมาศพบว่าผู้สูงวัยที่กินโปรตีนเคซีนกล้ามเนื้อและความแข็งแรงเพิ่มขึ้นชัดเจน โดยกลุ่มตัวอย่างรับประทานเคซีนก่อนนอน เพื่อให้โปรตีนออกฤทธิ์ช้าตลอดช่วงร่างกายซ่อมแซม ตามธรรมชาติ ในขณะหลับสิ่งนี้สำคัญมากสำหรับผู้สูงวัย เพราะคุณภาพการนอนมักแย่ลงแต่กระบวนการสร้างกล้ามเนื้อ ยังดำเนินต่อได้แม้นอนหลับไม่สนิทแต่ชีสกระท่อมยังเหนือกว่าแหล่งโปรตีนอื่นตรงที่มีราคาถูกและใช้ได้หลากหลาย กระปุก 450 กรัมราคา 85 บาท ให้โปรตีน คุณภาพราว 100 กรัมตกแค่ 3 สตางค์ต่อกรัมของโปรตีน ถูกกว่าโปรตีนบาร์ที่มีแค่ 20 กรัมเสียอีกงานวิจัยในวารสาร Journal of the American Medical Directors Association ยังพบว่าผู้สูงวัยที่กินชีสกระท่อมสัปดาห์ละ 4 ครั้งขึ้นไปมวลกล้ามเนื้อ และแรงบีบมือดีขึ้นกว่าคนที่ไม่กิน ชี้ให้เห็นว่าโปรตีนเฉพาะตัวของชีสกระท่อมมีประโยชน์ด้านสุขภาพ นอกจากนี้ยังพบว่ากลุ่มที่กินชีสกระท่อมตรวจวัดความหนาแน่นของกระดูกได้คะแนนดีกว่าอาจเพราะได้รับโปรตีนร่วมกับแคลเซียมเลือกแบบไขมันเต็มจะดีที่สุด เพราะไขมันช่วยดูดซึมโปรตีน และให้อิ่มนานช่วยดูดซึมวิตามินที่ละลายในไขมัน เช่นวิตามินดี ซึ่งจำเป็นต่อกล้ามเนื้อคุณสามารถนำชีสกระท่อมไปผสมกับผักสมุนไพรเป็นอาหารคาวใส่ ในสมูทตี้หรือกินเปล่าๆคู่กับผลไม้ก็ได้ หากอยากประหยัดและได้โปรตีนมากหลายคนยังใช้ชีสกระท่อมแทนริคอตต้าทำลาซานย่าท่าชีสกระท่อมให้โปรตีนย่อยช้าอาหารถัดไปก็ให้สารอาหารสำคัญไม่แพ้กัน 5 ถั่วเลนทิน ต้มสุกให้โปรตีน 18 กรัมต่อถ้วยราคาไม่ถึง 50 บาทต่อครึ่งกิโลกรัม แม้ถั่วเลนทิลจะไม่ดูเหมือนอาหารสร้างกล้ามเนื้อ แต่สำหรับผู้สูงวัยที่ต้องการกล้ามเนื้อแต่มีงบจำกัด ถั่วเลนทินให้โภชนาการครบครันที่ช่วยสร้างกล้ามเนื้อให้พลังงานยาวนานและสารอาหารจำเป็นเมื่อสูงวัยสิ่งสำคัญไม่ใช่แค่โปรตีน แต่เป็นการผสมผสานโปรตีนไฟเบอร์ธาตุเหล็ก และวิตามินบีที่ช่วยกล้ามเนื้อฟื้นตัวขาดธาตุเหล็กทำให้กล้ามเนื้ออ่อนแรงได้ก่อนจะเห็นผลเลือด เรื่องนี้สำคัญมากสำหรับผู้สูงวัยหลายคนขาดธาตุเหล็ก โดยไม่รู้ตัวอ่อนล้าง่ายคิดว่าเป็นวัยแต่ถั่วเลนทิลช่วยแก้ปัญหาอาหารขาดนี้ได้ถั่วเลนทิลยังมีกรดอะมิโนลิวซีน ซึ่งกระตุ้นการสร้างโปรตีนกล้ามเนื้อแม้จะไม่ใช่โปรตีนสมบูรณ์โดยตัวเอง แต่เมื่อกินรวมกับธัญพืชหรือถั่วเปลือกแข็งในแต่ละวันก็ให้กรดอะมิโนครบ เหมาะสำหรับผู้สูงวัยที่อยากลดเนื้อสัตว์ แต่ไม่อยากเสียกล้ามเนื้องานวิจัย ในวารสาร Journal of Nutrition ระบุว่าผู้สูงวัยที่กินถั่วบ่อยๆ จะมีกำลังและมวลกล้ามเนื้อดีกว่าผู้ที่กินเนื้อสัตว์เป็นหลักนักวิจัยให้เหตุผลว่าถั่วมีสารต้านอักเสบ ซึ่งสร้างสภาพแวดล้อมที่เหมาะต่อการดูแลกล้ามเนื้อไฟเบอร์ยังช่วยเรื่องการดูดซึมสารอาหารและสุขภาพทางเดินอาหาร งานวิจัยใหม่พบว่าถั่วเลนทิลครึ่งกิโลกรัมให้โปรตีน คุณภาพสูง 8 มื้อในราคาแค่ 50 บาท คิดเป็น 6 บาท ต่อ 1 มื้อที่ได้โปรตีน 18 กรัมสามารถนำไปทำซุปสตูสลัด หรือกินเป็นเครื่องเคียง ได้ถั่วเลนทิลสุกเร็วกว่าถั่วเมล็ดแห้งทั่วไป และเก็บในครัวได้นาน ถั่วเลนทิลสามารถทำเสร็จใน 30 นาทีต่างจากถั่วอื่น ที่ต้องแช่น้ำข้ามคืน ถั่วแดงสุกไวรสอ่อนเหมาะใส่ แกงหรือซุปบดง่ายเหมาะกับผู้สูงวัยที่เคี้ยวยากถั่วสีน้ำตาลและเขียวเนื้อแน่นคล้ายเนื้อสัตว์เหมาะใส่สลัดหรือข้าวคลุกเคล้าเคล็ดลับคือปรุงกับขิงกระเทียมขมิ้นเพื่อลดอักเสบและช่วยย่อย ตัวเลือกที่ 4 คือทูน่ากระป๋องราคา 35 บาท ต่อกระป๋องให้โปรตีน คุณภาพ 22 กรัมต่อ 85 กรัมทูน่ากระป๋องเป็นแหล่งโปรตีนยอดเยี่ยมสำหรับผู้สูงวัยที่ต้องการสร้างกล้ามเนื้อในงบจำกัด ได้โปรตีนคุณภาพสูงเทียบเท่าปลาสดราคาแพงในราคาเพียง 35 บาทต่อกระป๋องแถมเก็บได้นานไม่ต้องปรุง จุดเด่นของทูน่าอยู่ที่กรดอะมิโนที่เหมาะต่อการสร้างกล้ามเนื้อทูน่ามีไขมันต่ำแคลอรี่ต่ำแต่มีกรดอะมิโนจำเป็นครบ 9 ชนิด ในสัดส่วนเหมาะกับการสร้างกล้ามเนื้อเหมาะสำหรับผู้สูงวัยที่อยากเพิ่มกล้ามเนื้อแต่ไม่อยากอ้วนโปรตีนแบบนี้ยิ่งสำคัญเพราะไขมันส่วนเกินรบกวนฮอร์โมนและเพิ่มการอักเสบในร่างกาย นอกจากนี้โปรตีนจากทูน่ายังดูดซึมง่าย โดยเฉพาะเมื่ออายุมากการย่อยอาหารลดลงงานวิจัย จากมหาวิทยาลัยอาคันซอพบว่าผู้สูงวัยใช้โปรตีนจากปลาอย่างทูน่าได้ดีกว่าโปรตีนบางชนิด แม้ในคนอายุ 70 ปีขึ้นไปยังดูดซึมได้กว่า 90% นี่คือเหตุผลว่าทำไมปลาทูน่ากระป๋อง จึงเป็นทางเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับผู้ที่มีงบจำกัด คุณจะจ่ายน้อยกว่า 5 สตางค์ต่อโปรตีน 1 กรัมที่ราคา 35 บาทต่อกระป๋อง ซึ่งมีโปรตีน 22 กรัม คุณจะเห็นว่าทูน่าเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าสำหรับการสร้างกล้ามเนื้อเมื่อเทียบกับผงโปรตีนที่อาจมีราคา 5 ต่อ 7 บาทต่อกรัมแม้แต่ผลิตภัณฑ์โปรตีนสำหรับผู้สูงอายุที่ขายดีๆก็แพงกว่าทูน่ากระป๋องถึง 10 เท่าต่อกรัม เพราะความหลากหลาย และใช้ง่ายทูน่ากระป๋องสามารถใส่ ในเมนูใดก็ได้เพื่อควบคุมแคลอรี่และเปลี่ยนรสชาติ ควรเลือกทูน่าในน้ำเปล่าแทนน้ำมัน ทูน่าชนิดชิ้นเป็นแบบที่ถูกที่สุดถึงแม้แบบอาลาบอจะมีโปรตีนสูงกว่าเล็กน้อย และเนื้อแน่นกว่าก็กินกับขนมปังได้ทันทีใส่ สลัดเพิ่มโปรตีนผัดกับไข่ทำเป็นแพตตี้ทูน่าหรือกินกับแครกเกอร์ธัญพืช และผักเป็นอาหารเย็นง่ายๆ สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา อย.แนะนำให้ผู้ใหญ่ที่กังวลเรื่องปรอทกินปลาทูน่าในน้ำเปล่า ปริมาณไม่เกิน 350 กรัมต่อสัปดาห์เพื่อให้ได้รับสารอาหารสำหรับสร้างกล้ามเนื้อ และยังคงปลอดภัย การสลับทานปลากระป๋องเช่นแซลมอนซาร์ดีน และทูน่ายังช่วยลดโอกาสสะสมสารตกค้าง ไข่ไก่ 1 โหลราคา 89 บาท และมีโปรตีนสมบูรณ์ 6 กรัมต่อฟองด้วยราคาที่ถูกมาก และคุณค่าสารอาหารครบถ้วนไข่ จึงเป็นอาหารที่หลายคนมองข้ามสำหรับผู้สูงวัยที่ต้องการสร้างกล้ามเนื้อคุณจะได้รับโปรตีนคุณภาพสูง และสารสำคัญที่ช่วยซ่อมแซมกล้ามเนื้อได้มากกว่าการกินแต่ผงโปรตีนแค่ประมาณ 7 บาทต่อฟองสิ่งที่ทำให้โปรตีนในไข่แตกต่างคือร่างกายดูดซึมได้เกือบทั้งหมด และให้คะแนนคุณภาพโปรตีนสูงสุด ในอาหารธรรมชาติทั้งหมดสำหรับผู้สูงอายุที่ระบบย่อยอาหารอ่อนแรงการเลือกโปรตีนที่ร่างกายใช้ได้จริง จึงสำคัญมากแม้วัยรุ่นจะทานโปรตีนมากไปโดยเปล่าประโยชน์แต่สำหรับผู้สูงวัยทุกกรัมมีค่านอกจากนี้หลายคนไม่รู้ว่าครึ่งหนึ่งของโปรตีนและสารสำคัญ เช่นลิวซีน วิตามินดีและโคลีนอยู่ในไข่แดง งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยอิลลินอยส์พบว่าแม้ได้รับโปรตีนเท่ากันแต่การทานไข่ทั้งฟอง หลังออกกำลังกายจะช่วยให้สร้างกล้ามเนื้อได้มากกว่า 40% เมื่อเทียบกับการกินเฉพาะไข่ขาวนักวิจัยพบว่าสารอาหารในไข่แดงช่วยให้ร่างกายใช้โปรตีนไข่ขาวได้ดียิ่งขึ้นจนเกิดผลสัมฤทธิ์ซึ่งไข่ขาวล้วน หรือผงโปรตีนทำไม่ได้นอกจากเป็นหนึ่งในแหล่งวิตามินดีที่พบได้น้อย ซึ่งมีผลต่อสมรรถนะกล้ามเนื้อ ไข่ยังมีกรดอะมิโนจำเป็นครบถ้วนในสัดส่วนที่เหมาะสมผู้สูงวัยที่มีระดับวิตามินดีสูง จะมีกล้ามเนื้อแข็งแรงกว่าผู้ที่มีน้อย ไม่เหมือนวิตามินดัก มีเม็ดที่ต้องกินกับไขมันไข่ มีวิตามินดีพร้อมไขมันดีที่ช่วยให้ร่างกายดูดซึมง่ายไข่ไก่ 1 โหลราคา 89 บาท ให้โปรตีน 72 กรัมตกโปรตีนกรัม และไม่ถึง 1.3 บาท ถือเป็นอาหารโปรตีนราคาถูก ไข่ทำอาหารได้หลากหลายเช่นทำไข่เจียวกับผักต่างๆ ต้มกิน กับขนมปังโฮลวีตต้มแข็งไว้เป็นของว่างหรือผัดกับผักเป็นอาหารเย็นคุณจะไม่เบื่อเลย เพราะวิธีทำมีมากมายสำคัญที่สุดคือกินทั้งฟองไม่ใช่แค่ไข่ขาวไข่แดงมีสารอาหารที่สำคัญต่อสุขภาพกล้ามเนื้อ และช่วยให้ร่างกายใช้โปรตีนได้เต็มที่ งานวิจัยล่าสุดได้ลบล้างความเชื่อเรื่องไข่กับโรคหัวใจในคนส่วนใหญ่ ซึ่งเป็นข่าวดีสำหรับผู้สูงวัยที่กังวลคอเลสเตอรอลจริงๆ แล้วโคลีนในไข่แดงยังดีต่อสมอง ซึ่งสำคัญกับการเคลื่อนไหวร่างกายประจำวันอาหารต่อไปนี้เป็นเหมือนยาน้ำสำหรับกล้ามเนื้อถ้าไข่ให้สารอาหารครบถ้วน โยเกิร์ตกรีก 1 ถ้วยมีโปรตีน 20 กรัมราคากล่องใหญ่ 900 กรัมประมาณ 160 บาท ด้วยโปรตีนชนิดพิเศษ และความหลากหลายของโยเกิร์ตกรีกถือเป็นอาหารที่ดีสำหรับผู้สูงอายุที่อยากสร้างกล้ามเนื้อได้โปรตีนคุณภาพสูงที่ช่วยให้กล้ามเนื้อฟื้นตัวทั้งวันในราคาประมาณ 15 บาทต่อถ้วยจุดเด่นคือมีโปรตีนดูดซึมเร็ว เว และช้า เคซีนทำให้ร่างกายได้รับกรดอะมิโนทันที หลังออกกำลังกาย และมีกรดอะมิโนค่อยๆ ปล่อยระยะยาว ซึ่งเหมาะกับกล้ามเนื้อผู้สูงวัยที่ต้องการสารอาหารอย่างต่อเนื่องนอกจากนี้โปรไบโอติกในโยเกิร์ตกรีกยังดีต่อระบบ ทางเดินอาหารช่วยให้ดูดซึมสารอาหารได้ดีขึ้นลดอักเสบที่เป็นต้นเหตุให้กล้ามเนื้อหายเร็วขึ้นสุขภาพลำไส้ดีทำให้ร่างกายใช้ประโยชน์จากโปรตีนแต่ละบาทได้คุ้มที่สุด โปรไบโอติกในโยเกิร์ตกรีกช่วยปกป้องผนังลำไส้ไม่ให้สารอักเสบเข้าสู่กระแสเลือดและยับยั้งการสูญเสียกล้ามเนื้อ งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยทัฟพบว่าผู้สูงวัยที่กินโยเกิร์ตกรีกสม่ำเสมอจะมีกล้ามเนื้อมากกว่าและเดินเร็วขึ้นกว่าคนที่ไม่กินเลย นักวิจัยให้เหตุผลว่ามาจากโปรตีนเข้มข้นและเคซีน ที่ปล่อยกรดอะมิโนระยะยาวกลุ่มที่กินโยเกิร์ตกรีก 12 สัปดาห์เดินเร็วขึ้นกล้ามขาแข็งแรงขึ้นกล่องใหญ่ 900 กรัมมีโปรตีน 160 กรัมราคา 160 บาทตกแค่กรัมละ 1 บาท นอกจากประโยชน์เรื่องกล้ามเนื้อยังมีแคลเซียมบำรุงกระดูกวิตามิน B ช่วยสร้างพลังงานและจุลินทรีย์ดีที่ดีต่อระบบย่อย อาหารสำหรับผู้สูงวัยแคลเซียมยิ่งสำคัญ เพราะกล้ามเนื้อกับกระดูกต้องไปด้วยกัน เคล็ดลับคือเลือกโยเกิร์ตกรีกแบบเต็มไขมันรสธรรมชาติไม่เติมน้ำตาล ซึ่งช่วยให้อิ่มนาน และดูดซึมวิตามินที่ละลายในไขมันได้ดีคุณสามารถใช้เป็นส่วนผสมในสมูทตี้แทนครีมเปรี้ยวกินเปล่าๆหรือใส่เบอร์รี่กับถั่วเป็นมื้อเช้าก็ได้หรือจะหมักเนื้อสัตว์ให้โปรตีนแน่นและรสชาติดีความหลากหลายของโยเกิร์ตกรีกช่วยให้เพิ่มโปรตีนได้หลายเมนูตลอดวันเพื่อสร้างกล้ามเนื้ออย่างมีประสิทธิภาพ ศักยภาพจนถึงตอนนี้ทุกสิ่งที่พูดถึงมาตลอด กำลังนำไปสู่การสร้างสุดยอดอาหารโปรตีนราคาประหยัดที่ให้ศักยภาพสร้างกล้ามเนื้อมากกว่าทุกอย่างในตลาด เริ่มจากถั่วเมล็ดแห้งต้มสุก1ถ้วยมีโปรตีน 15 กรัมราคาประมาณ 40 บาท ต่อกิโลแม้รูปลักษณ์จะธรรมดาถั่วเม็ด แห้งคืออาหารราคาถูกที่สุดสำหรับผู้สูงวัยไทยที่ต้องการเพิ่มกล้ามเนื้อคุณจะได้โปรตีนคุณภาพดีประมาณ 12 มื้อในราคา 40 บาทต่อกิโลถั่วคืออาหารที่ถูกที่สุดสำหรับสร้างกล้ามเนื้อในไทยแค่ 3 บาทต่อมื้อได้โปรตีน 15 กรัม นอกจากถั่วแห้งจะราคาถูกมากแล้ว ยังมีโปรไฟล์สารอาหารพิเศษที่ส่งเสริมการเจริญเติบโตของกล้ามเนื้อได้หลายทางทั้งโปรตีนคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน ให้พลังงานยาวนานใยอาหารเพื่อสุขภาพลำไส้และแร่ธาตุสำคัญ เช่นโพแทสเซียมแมกนีเซียมเหล็กที่จำเป็นต่อการสร้างและซ่อมแซมกล้ามเนื้อใยอาหาร ช่วยบำรุงแบคทีเรียดีในลำไส้ส่งเสริมการดูดซึมสารอาหารลดการอักเสบขณะที่คาร์บเชิงซ้อนให้พลังงานแก่กล้ามเนื้อเพื่อการเจริญเติบโตและฟื้นฟู เพราะถั่วมีสารต้านการอักเสบที่ช่วยสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีสำหรับสร้างกล้ามเนื้อโปรตีน จึงเหมาะกับผู้สูงอายุ โดยเฉพาะการสูญเสียกล้ามเนื้อที่มากับวัยเกิดจากการอักเสบเรื้อรัง ซึ่งโพลีฟีนอลในถั่วช่วยลดนอกจากนี้ยังดีต่อหัวใจส่งเสริมการไหลเวียนไปเลี้ยงกล้ามเนื้อคนสูงอายุไทยที่กินถั่วสม่ำเสมอมีสมรรถภาพร่างกายและการคงกล้ามเนื้อมากกว่าคนที่ไม่กิน ตามผลการศึกษาสำคัญที่ตีพิมพ์ในวารสารโภชนาการ ซึ่งติดตามผู้เข้าร่วมวิจัยถึง 5 ปีนักวิจัยยังพบว่าผู้ที่กินถั่วมีสุขภาพโดยรวมดีกว่า และมีสารบ่งชี้การอักเสบต่ำกว่าที่น่าทึ่งที่สุดคือผู้ที่กินถั่วอย่างน้อย 4 ครั้งต่อสัปดาห์มีแนวโน้มเข้าโรงพยาบาลจากอุบัติเหตุน้อยกว่า และรักษาความเป็นอิสระได้นานขึ้นแม้ถั่วเพียงอย่างเดียวจะไม่ครบทุกกรดอะมิโนจำเป็นสำหรับกล้ามเนื้อแต่เมื่อนำมารับประทานคู่กับข้าวถั่วเปลือกแข็งหรือเนื้อสัตว์ ในแต่ละวัน ข้อดีของวิธีนี้คือไม่จำเป็นต้องกินร่วมกันในมื้อเดียวร่างกายสามารถนำกรดอะมิโนจากอาหารแต่ละมื้อไปสร้างโปรตีนสมบูรณ์เองได้สะดวกสำหรับผู้สูงอายุไทย ที่ไม่ชอบกินอาหารปริมาณมากต่อมื้อเคล็ดลับคือสลับถั่วหลายชนิดเช่นถั่วขาวถั่วแดงหลวงถั่วลูกไก่ถั่วพินโตถั่วดำแต่ละชนิดมีคุณค่าต่างกันถั่วดำอุดมแอนตี้ออกซิแดนต์ถั่วแดงหลวงมีโฟเลตสูงถั่วขาวไฟเบอร์กับโพแทสเซียมเยอะถั่วลูกไก่โปรตีนสูงที่สุด คุณจะได้โปรตีน 1 กรัมไม่ถึง 10 สตางค์ในราคา 40 บาทต่อกิโลถั่ว 1 กิโลให้โปรตีน 180 กรัมต่อทุกบาทที่ลงทุนไม่มีอาหารไหนให้คุณค่าขนาดนี้เปรียบเทียบให้เห็นถั่ว 1 กิโลมีโปรตีนมากกว่าบาร์โปรตีน 9 ครั้งแต่ราคาเท่ากันแม้ถั่วต้องต้มใช้หม้อหุงช้าหม้อแรงดันก็ทำได้ง่ายทำเก็บเป็นถุงแช่แข็งสะดวกนอกจากนี้ยังเตรียมอาหารได้หลากหลายจะบดใส่แซนด์วิชโรยสลัดใส่ซุปตุ๋นหรือกินคู่ข้าวก็ได้ ถั่วเข้าได้กับอาหารทุกสัญชาติทั้งไทยญี่ปุ่นจีนฝรั่งเพราะถั่วดูดอทได้ดีนี่คือข้อเท็จจริงที่เชื่อมทุกอย่างเข้าด้วยกันการเพิ่มกล้ามเนื้อวัยเกษียณไม่จำเป็นต้องใช้ของแพง อาหารที่ดีที่สุดมักอยู่ในโซนราคาถูกของซูเปอร์มาร์เก็ตไทยคุณกำลังลงทุนเพื่อความแข็งแรงอิสรภาพและสุขภาพดีในอนาคตของตัวเองทุกบาทที่จ่ายกับ7อาหารเหล่านี้คือการสร้างแผนชีวิต สัปดาห์นี้เริ่มจากเลือก2อย่างเช่นทำซุปถั่วง่ายๆกินมื้อเย็นกินโยเกิร์ตกับผลไม้ตอนเช้าหรือพกปลากระป๋องกลางวันเช็คค่าโปรตีนที่ใช้ประจำเปรียบเทียบกับอาหารประหยัดเหล่านี้คุณจะเห็นได้ว่าการเสริมกล้ามเนื้อประหยัดกว่าที่คิดความสม่ำเสมอสำคัญกว่าความสมบูรณ์แบบเลือกอาหารที่ชอบก่อนค่อยๆเพิ่มเมนูปลาทูน่าปลาซาดีนกระป๋องเก็บในตู้ดำเนินมื้อหลักด้วยไข่กับโยเกิร์ตกรีก คุณจะรู้สึกมีพลังฟื้นตัวดีขึ้นและแข็งแรงจนยังคงความเป็นอิสระในไม่กี่สัปดาห์ไม่ต้องใช้เงินมากอาหารโปรตีนถูก7อย่างนี้พิสูจน์ว่าคุณค่าที่แท้จริงอยู่ใกล้ตัวแค่เลือกเป็นใช้เมนูพื้นบ้านไทยที่คนรุ่นพ่อแม่เรากินมายาวนานคุณจะได้กล้ามเนื้อมากกว่าคนที่เสียเงินกับอาหารเสริมแพงและเนื้อเกรดพรีเมียมหลายเท่า ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมจนจบกับเนื้อหาสำคัญเกี่ยวกับถั่วเมล็ดแห้ง อาหารราคาประหยัดแต่เปี่ยมด้วยคุณค่าและประโยชน์มากมายสำหรับผู้สูงวัยหวังว่าข้อมูลในวันนี้จะช่วยเปิดมุมมองใหม่ๆ ให้กับทุกท่านว่าการสร้างกล้ามเนื้อและรักษาสุขภาพดีไม่จำเป็นต้องพึ่งอาหารเสริมหรือของแพง แต่สามารถเริ่มต้นได้ง่ายๆจากวัตถุดิบใกล้ตัวในครัวไทย ตอนนี้อยากชวนทุกท่านย้อนกลับไปคิดดูว่าตลอดวิดีโอนี้คุณได้เรียนรู้อะไรบ้าง มีเรื่องใดที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนเกี่ยวกับประโยชน์ของถั่ว หรือมีเทคนิคไหนที่อยากนำไปลองใช้ในชีวิตประจำวันบ้าง ไม่ว่าจะเป็นการเลือกถั่วแต่ละชนิดการต้มถั่วให้สะดวก และประหยัดเวลาหรือการนำถั่วไปประกอบอาหารเมนูใหม่ๆ ให้ได้ทั้งสุขภาพและความอร่อย เชิญทุกท่านแสดงความคิดเห็นด้านล่างนี้ เลยค่ะเลือกหนึ่งอย่างที่คุณได้เรียนรู้จากวิดีโอนี้ และตั้งใจจะนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตนเองการแบ่งปันประสบการณ์และความคิดเห็นของคุณจะเป็นกำลังใจสำคัญให้กับคนอื่นๆ ในชุมชนฉลาดในวัยชราได้มีแรงบันดาลใจในการดูแลสุขภาพมากขึ้น และถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่อง Salud de los Ancianos ด้วยนะคะเรามีสาระดีๆเพื่อผู้สูงวัยรออยู่อีกมากแล้วพบกันในวิดีโอต่อไปค่ะขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงมีความสุขในทุกวันค่ะ